สวัสดีครับ
ขึ้นเลยบนจมูก
วันนี้เรา JCgamer อยู่ใน PB กันนะครับเฮ้ยชีตเล่นอะไร ชีตมากระโดดไกลกัน
อยู่ไหน
เอาละ
เราเปิดเหรอ เปิดได้เหรอ
เฮ้ย ต้องตั้งคลิปนี้ว่า
เฮ้ย
nonsensical PB
Nonsensical PB
แม่งไม่มีอะไรให้เล่นกันเลยใช่ไหมเนี่ย
Idiot PB เว้ยไม่ใช่แล้ว Idiot PB
แอนอยู่ไหน
ต้อง nonsensical
ออกมาดีก่อน
nonsensical
เฮ้ย เฮ้ย
วางซีโฟ
เฮ้ย มา
เฮ้ยเอาตรงสูงๆดิ
นี่จะดูจะดูจะดูกางเกงใน
อ๋อ ต้องเชิญหน้าต้องเชิญหน้าอ๋อ
จะไปลงไปดิ เดี๋ยวเขาทำให้ดู จะได้จะได้เข้ากล้องด้วย
เชิญหน้าเชิญหน้า
โอ้
โอ้
นั่งลงได้นั่งนั่งลง นั่งดิ
โอ้
ชี้ spin ไลท์เรา spin ไลท์เรา spin ไลท์เรา spin spin
เจ็บกันอะ
You spin me right round บูมเกิดเป็นเป็นอ้าวไม่ตาย อาชีพ หาบั๊กในคน จอย
เฮ้ยแปดเจอแล้ว
เจออะไร เจออะไร
โอ้
อุ้ยยัง
บุมเดียนะบุมเดีย
ชี้เห็นปะเมื่อกี้ชี้เห็นปะ
นะบุมเดีย
ชี้เห็นปะ
เออ
ชี้เห็นปะ
แมว
ชี้ชี้หันหลังหันหลังหันหลัง ดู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 ครับ
ดูแล้ว
จะบินแล้วเหรอ
ดูแล้วก่อน
เรียกว่าบินเลย โอ้โหก่อน
หมุน
อู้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 ดวง
เฮ้ย มามากระโดดเลยทั้งสามคนมา
มันนะ
เดี๋ยวแปนเดี๋ยวแปนมานี่
รอรอแป๊บกำลังวิ่งไป
แปนเขาอยู่ข้างหลัง
จะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแปนขึ้นมาตรงนี้นะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ดูไว้
เสียวล่วงว่ะ ตัวเขาวิ่งเร็วเลย
เอ๊ะแปดอยู่ไหน
ออกมาแล้ว
รอนะ
ไปแล้วทุกคน เราจะเราจะถ่ายรายการดูคนตรงนี้ โอ้ใช้แฟลชแหลก รายการหนึ่งรอบครับ คะแนนคูณสอง โอ้หัวโขก ไม่ใช่หัวโขกโอ้โห
โดนเฉยเลย
หัวโขก
เมื่อกี้ตีลังกากลับหลังเลยอะ
เอาละชี้เขาจะไปบ้างแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งรู้ก่อน
ก่อนเราไปด้วยกัน
โอ้บินเลย
บุ้มบุ้มบุ้ม
หมุนด้วย
ถ้ามีร่มชูชีพนี่คงจะหนุก นี่คือรายการ PB Idiot เฮ้ยระเบิด
โอ้ยบินแล้ว
อ้าวติด
เฮ้ยไปขึ้นข้างบนขึ้นบน
เออขึ้นข้างบนแล้วโดดอีกทีนึง <laughs> คงจะมัน
คิดเกิดยัง ตามมาตามมา
ตามก่อนไป
เป็นของหูฟัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ตามมาเพื่อนซื้อ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
ของเพื่อนของเพื่อน
เอาไปเลยเอาไปไกลๆเลย
ตูอ้าว
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนกันเนี่ยงง
ก้อนทำอะไร เรามาถ่ายก้อนระเบิดตัวเอง
เฮ้ย
ไปเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ระเบิดมันตกอะ ไม่ระเบิดมันตกเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอตรงนั้นนะ
กระโดดขึ้นไปได้ไง
เว้ย
มันจะมีข้างๆไงชีส
เขาล่วง
อ๋อเออขึ้นได้ละ
เขาล่วง
อ้วก
เราจะมาลงผากันแบบ JC Gamer
แบนอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโดดลงผาก่อนจะได้ห่างจะได้
ด่านนี้ไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นเลยนี่
เจ๊ตดเหรอ
ไม่เคยเลย
แม่งบักเยอะเว้ย แบนมาที่เดิมดิ
โอเคเมื่อกี้เจเจมันตด
เฮ้ยยังเมื่อไหร่จะได้ดีๆเนี่ยใช้ไปนะ
ชายก็เซ็งก็เซ็งไปดิ
เซ็งอ่ะ
มาละ
เอาละนะทุกคน
บึ๊บ บึ๊บ ติด
แบนเดี๋ยวตายอยู่ตรงเงี้ย นี่ด้วย
พอใกล้หมดเวลาขอกดออกนะคิวเดทลดแน่
ทำไมแกตายวะก่อน
ไม่
ตานอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนแน่
ตก
เราจะไปบ้าง แปะ
เฮ้ยขิงจะออนทีเอสแล้ว สี่ทุ่มไปแล้ว
ใครนะ
เดี๋ยวสี่ทุ่มไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวโกงแม่ห้าทุ่ม
ไปหาที่
บอกแม่
นี่มันรูจมูกนี่นะ
แม่
<coughs>
ใช่ไหมเนี่ย
จมูกมีรูเดียวอ่ะ
หาปั๊บ
นี่มันรูจมูกใช่ไหมเนี่ย
คนอะไรวะมีจมูกรูเดียว
ใช่แล้วได้
โอ้ขี้มูก
เราเป็นขี้มูกสินะ แอนตูแบบ Minecraft ได้ไหม
<laughs> ใช้ได้
เออ
หัวติดหัวโขก
เฮ้ยเป็นอะไรที่บ้ามาก มันเป็นจุด
เฮ้ยนี่มาดูนี่แปลนแปลนภาคว่ามีป้ายห้ามกระโดดเว้ย
ไหนวะ
<laughs> ไหน
ไม่มีอยู่ข้างล่างเลยตรงเนี้ย มาตรงกลางแมปอะ
เห็นแล้วเห็นก็แล้ว ไม่ให้
เนี่ยเนี่ย
ไม่ให้กระโดดแต่ว่าเราจะ ทุบป้ายแกะสลักอับราฮัมลินคอล์นลงกันชิด
ได้เลย
โอ้โห เต็มหัว
โอ้โห ป
ก้อนก้อนูหันหลังมา
พูดเราไม่ตายเว้ย
ดูจุด
User joined your channel.
ใครมา
อีกมาแล้ว
ไอ้ก้อน
เฮ้ยชวนเข้ามาเลย ขิงมันยิงปัญญาอ่อนดีอยู่
อื้อจุดตายที่อนาถที่สุดในโลก
ไปลากแม่งเลย ลากแม่งเข้ามา
คิงเขาจะมาตอนจบรายการเนี่ยนะ
ไอ้เค้ก ไม่ได้ยิน ไปเซตใหม่มาเลยไป ไดเวอร์กับกาวแก
เบียร์
มันเสียผิดรูหรือเปล่านะ
แม่งก็เสียบทุกรูอยู่แล้ว ดูอะไรแม่งก็เสียบหมดอะ
รูตูดไอโด เอา กระถานี่
ไปแก้มันซะเร็วๆเอาชายไปตายที่ไหนแล้วเนี่ย
ชายหายไปนานแล้วเขาออกมาเล่นห้องอื่นเบื่อเซ็ง
เครียดกินเหล้า อีก
เฮ้ยไม่กระโดดไม่ได้ไม่ยอมนะ
อีกไม่กี่วิเราจะออกห้องเพื่อกันการคิวเดส เสียหาย อี
สักหนึ่งนาทีอะ
เฮ้ยเจอ แปนเราเจอที่หลุมๆแล้วเนี่ย
ตรงไหนวะ
ตรงไหนอะ
แปนออกมาหน้าหน้าหน้าฐานแก
อ่า
ออกมาไอ้ตรงที่ตอนนั้นไปกดซีไฟแล้วกระโดดลงผา
อืม ออกมาแล้ว
เดินออกมาหลังไม้เห็นเราไหม
ไหนวะ
นี่เดินมาชิดไม้ดิ
ไหนวะ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย บ้า
ไหนวะ
แปนอยู่เนี่ย
อ๋อดราก้อนอยู่โน่นเห็นเปล่า โน่นโน่นโน่นดราก้อนไม้มันบังอ่ะมันมีไม้บัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออก้อนก้อนลองลองกระโดดไปตรงนั้นอ่ะจังหินแค่นั้นอ่ะตายห่าอย่างเกรียนถือว่าออกแมป
ตกมาเลย
<laughs> อย่างเท่
อู้ศพหายก่อน
ไม่มีอะไรให้ทำนะครับชีวิตใน PB ทุกวันนี้ เกมก็สร้างไว้เพื่อเล่นยิงปืนกันนี่มาเล่นหาอะไรไม่รู้เนี่ย
สักวันหนึ่งคนทั้งโลกใน PB จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ก้อนก้อนเดี๋ยวดูนะก้อนก้อนดูเฮ้ยพลาด
Fail
โอ้โหเป็นนอนเซ็กซี่ตรงเมนแตกด้วยเอ้ยไม่ใช่เลือดออก
Epic Fail
ไม่ใช่เมนแตกนะเลือดออกเลือดออกอย่าคิดมาก อย่างเหมือนอะเลือดมันอยู่ตรงขาพอดีเหมือนเมนเลย ก้อนก้อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีฆ่าตัวตายก่อนนะ เฮ้ยไอ้บ้า epic fail อีกแล้ว เมนแตก
Epic Fail
ต้องใช้ศัพท์พิเศษนะ เมนแตก
นี่มันรูจมูกอีกแล้ว
เฮ้ยเร็วรีบออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกแล้วเดี๋ยวคิวเดเสีย
ต่อไม่ทันนี่จบเลย
คิวหนึ่งชี้ชี้ชี้เดี๋ยวดูนะ เอ้ย fail เมนแตก
Epic
เฮ้ยขิงเข้ามา
พอสามสิบวิออกแล้ว
ว่าอย่างไรน้องขิง ไม่ได้ยินโอ้ย ก็แกไดเวอร์แกไปเซ็ตใหม่ซะ ไปเลย
ออกแล้วเดี๋ยวคิวเดเสีย
บู
อยู่ในไอเนี่ย
อ่างั้นขอจบ
จอชายเข้ามาเล่นด้วย
มีดัง
รายการเพียงเท่านี
แก ไดเวอร์ที่บ้านแก้ใช้ไดเวอร์อยู่
บ๊ายบาย